เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ นู่นและเราก็ได้เป็น นี่ชาตามมือ เอาเลยเลือกเลย
รถรถถูกนะ
ไม่ใช่ กาแฟเหรอ
ไม่เอาไม่เอา ชาดำเย็นดีกว่า
รอรับ ได้แล้วได้แล้ว และตอนนี้เราก็อยู่ในงานครับ
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
กินอะไร
กินข้าวคุณกินยังเนี่ย
โอ้ยังเลย
เขาเตรียมข้าวมาให้คุณ
เหรอ
เออ
ใบเตยครับผมมาจากไหนฮะ
มาจากอุดรธานี
อุ้ยอุดรเลยเหรอโอ้โหได้ข่าวนั่งรถไฟมาสบายๆชิวๆโคตรดี
ใช่ครับผม เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เดี๋ยวเราจะเข้ามาตรงโซน สักหน่อยไหมครับ ไม่ไหวแล้ว ว้าว เราจะไปดู ทีมงานกันสวัสดีครับ นี่
จบคลาสแล้วจบคลาสแล้ว
วอล์กวอล์กวอล์ก แล้วเหรอ มาไม่ทัน
อันนี้ต่อถ้าเข้าแก๊ปนี้ต่อ ให้น้ำหนักไปปึ๊บด้านโน้นโอเคไหมให้รู้สึกว่าเท้าซ้ายปึ๊บ four and five
อ๋อเด็กๆสุดยอดมาก เดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กันดีกว่านะครับเป็นโซนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็มี product ขายด้วย นี่กระเป๋าของเราไง แล้วก็มีเข็มกลัด ที่เป็นแบบว่าเปิดขวดได้ไอ้ยานี่คืออะไรเข็มกลัดทิน นี่ ขวดเมืองได้
ทีนี้เดี๋ยวเราให้เวลา
เป็นไงโคตรเจ๋ง
เขาช่วงนี้ก่อนให้ชินก่อนโอเคไหม
ชนะเลิศเลยเนี่ย
ได้แล้ว
แล้วก็มีสาวสวยๆที่เฝ้าบูธอยู่นะฮะ นี่ก็จะเป็นผลงานกราฟฟิตี้ และถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นว้าบูธ แต่ละสตูดิโอครับมา เผยโฉมนะฮะอันนี้จะเป็น นี่ แคทซี่สตูดิโอ อ่ามีรางวัลมากมาย ด้านนี้ก็จะเป็น โอ้มีจอด้วย จริงจังจ้ามีจอด้วยครับเขาคือ Good Dance Studio นั่นเองอ่า ด้านนี้ คุ้นๆเหมือน เอ็ม ซี เลย เหมือนคนที่เป็น เอ็ม ซี เลยคนเนี้ย อ๋อเขาคือ Alice Dance Studio ฮะ จะมีโอ้จำหน่ายเสื้อด้วย
กับเพลงได้ไหมครับ อันนี้ให้เพลงสี่รอบได้ไหม
โอเคหลักๆงานก็ประมาณนี้ครับ ถือดิถือดิเออเอาเลยเออ เค เอฟ ซี เลยเหรอ เค เอฟ ซี เลยนะอืม
เขากินอะไร เมื่อวานเขากินอะไร
เดี๋ยวเราแทรกบรรยากาศนิดนึง โยกโยก
Racks in my head, demon in my bed. Got a man when he down, leave my message read. Keep me pissed off, so I'm all addicted to it. Fuck me, got a bitch like me, used to call me ugly. Wish you would, wish you could, couldn't.
สุดยอด
What a life I'm living in a bit of price I'm living. Racks in my head, demon in my bed. Got a man when he down, leave my message read. Keep me like a hood,
ได้ไหม อะไรวะเนี่ยช่างภาพของเราครับผมโซลิวฮะ แล้วนี่ก็เป็น vlog สั้นๆครับผมบรรยากาศงานนะฮะอันนี้จะเป็นคลาสสุดท้ายของวันแรกแล้วครับเรามาดูมุมนี้กันดีกว่า นี่
One, two, three, four, and five, and six, and seven.
สุดยอด
สุดท้ายวันนี้กับดีเจ The Dog เดี๋ยวที่นะฮะ วันนี้ ผ่านไป วันแรกกับ Dance Camp ครับ เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ฮะ บนเวที ด้วยดีเจ The Dog